นะ ว่ามีคน7 คนเนี่ยก็ไปคิดกันที่ฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ยึด อำนาจจากรัชกาลที่7ที่มาทรงเสด็จมาทรงซ้อมยิงปืนที่หัวหิน แล้วก็หลอกทหาร มาที่พระที่นั่งอนันตสมาคมไปปลุกมาทหารไม่รู้เรื่องหรอกก็มาปลุกมาแล้วก็ยึด แล้วก็ผมว่าตอน2475ก็เป็นใครก็เป็นคนนี้ผม ถ้าสมมติเราเป็นอยู่ในทีม2475นะคณะราษฎรเนี่ยผมจะไม่เป็นอันขาดคือหลวงสุพัชราไสย คนนี้คือใครครับ คนนี้คือคนที่คณะราษฎร ให้ ถือสารมาให้รัชกาลที่7นั่งเรือรบมาขึ้นที่หัวหินถือสารมาให้รัชกาลที่7บอกถ้าท่านทรง สละราชอำนาจเนี่ยก็จะ ออกคำสั่ง คณะราษฎรเนี่ยให้ท่านออกจาก ราชสมบัติเองหลวงสุพัชราไสยคนนี้ถือสารนะก็โอ้ยผมเป็นคนถือสารเนี่ยสงสัยผมไม่กล้าถือแน่นะครับเล่าแบบนี้ฟังอ่ะชาวบ้านเขาก็สนใจนะ แล้วเหตุการณ์ครั้งที่3การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นผมให้เครดิตกับ14 ตุลา 16นะครับ เอา3เหตุการณ์นี้มาเล่าให้ฟังและชี้ให้ชาวบ้านเขาเห็นว่าการเคลื่อนย้ายของอำนาจทางการเมือง เห็นไหมท่านต้องไปกำหนดหลักสูตรที่มันน่าสนใจอ่ะ นะครับการเคลื่อนย้ายอำนาจทางการเมืองจากตั้งแต่สร้างรากฐานของประเทศชาติจากพระเจ้าตากสินมาถึงยุค อำนาจอยู่จากบุคคลคนเดียวมาถึงยุคของอำนาจมาถึงคณะบุคคลคณะราษฎรหลังจากคณะราษฎรมันเกิดวงจรอุบาทยึดอำนาจกันไปมาไปมา41 ปีจึงถึงยุคถนอมประภาสถูกไหมจึงเกิด14 ตุลาขึ้น นะ อำนาจมันกำลังเคลื่อนย้ายไปทิศทางไหน สุดท้ายเราปกล้าวแกนก็บอกว่าเนี่ยมันไม่มีทางเลยถ้าหากพี่น้องชาวบ้านยังงอมืองอเท้าเพราะอำนาจของพี่น้องประชาชนมาจากการเรียกร้องต่อสู้ครับเห็นไหมโอ้มันฟังมันไม่เบื่อเราเลยนะ ถ้าพวกคุณไปพูดเรื่องประชาธิปไตยหลักการคือ1 2 3มันหลับกันเป็นแถวแล้ว พอถัดจากชั่วโมงผม30 นาทีเองนะอีก30 นาทีต่อไปให้บุญชุบนี่อยู่อัยการมันมาพูดเลยมันไปค้นคว้า นะวันนั้นเสียดาย ผมอยากจะชวนพวกเราเป็นทีมจังหวัดไปนั่งคุยไปนั่งฟังบุญชุบก็ไปศึกษาเลยประวัติศาสตร์ การปกครองระบบประชาธิปไตยที่เคียงคู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ประเทศต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงของอังกฤษเป็นยังไง ออสเตรเลีย ทำไมถึงลงประชามติ ยังอยู่ในเครือจักรภพยอมรับการนำ ออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศนะครับประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ พระมหากษัตริย์ก็เป็นใครคือควีนอลิซาเบธไอ้ควีน อันเนี้ยของอังกฤษเขา นะครับ ออสเตรเลียคืออะไรออสเตรเลียคือเหมือนเกาะตะลุเตาของอังกฤษอ่ะ ออสเตรเลียคือเกาะตะลุเตาของอังกฤษ คือเอาพวกหัวรุนแรงของอังกฤษไปขังไว้ที่ออสเตรเลีย ดังนั้นคนออสเตรเลียคือคน หัวก้าวหน้ามากแต่ มาร่างรัฐธรรมนูญว่าเราจะปกครองด้วยระบอบอะไรจำเป็นต้องมีพระมหากษัตริย์ไหมก็ทำประชามตินะ ทำประชาชาวออสเตรเลียบอกต้องมีพระมหากษัตริย์แล้วเอาควีนของ อังกฤษเนี่ยมาเป็นพระมหากษัตริย์ออสเตรเลียยังมีสถาบันปกครองท่านก็พูดเรื่อยเปื่อยนะเรื่องสถาบันว่าท่านไปศึกษามาเยอะ นะครับโอ้ชาวบ้านก็ฟังสนุกเลยครับ นะสุดท้ายก็ มาถึงวิถีชีวิตอาจารย์สานิตก็เล่าวิถีชีวิต ประชาธิปไตยเป็นยังไง ครึ่งวันเองนะครับพอกินข้าวเสร็จมอบภารกิจโอ้คึกคักมาก เนี่ยหลักสูตรเริ่มจัดมันเร้าใจ นะครับแล้วก็หาคนพูดเก่งๆไปท่านจะได้เห็นว่าวิธีการเทคนิคในการไปพบปะกับพี่น้องประชาชนบางครั้งบางคราวเราต้องปรับตัวหน่อยนะไม่งั้นเราจะสู้เขาไม่ได้ นะครับปรับหน่อยมันเป็นเทคนิคอ่ะ บางทีเรามาฟังอบรมไปแล้ว นะครับพวกเราหลายคนนะเป็นวิทยากรแม่ไก่นะ ไปเอาผมว่าไปเอาเทคนิคที่เขาให้เราในที่ประชุมไปพูดกับชาวบ้านชาวบ้านหนีหมด ไม่มีทาง นะครับหนีหมด นะครับนั้นต้องปรับเทคนิคเราไปพบแล้วขอร้องอย่างเดียวนะ นี่ก็กราบแทบเท้าไงไปจัดเลยนะไม่ใช่ไปเบิกประชุมผู้ใหญ่บ้านเสร็จเบิกแล้วจัดแล้วประชาธิปไตยเรียบร้อยแล้วไอ้แบบนี้ก็น่าเกลียดเกินนะอย่าให้พูดเลยอำเภออะไร นะนี่เสียงมันแว่วๆมาแล้ว หูมันลิงลิงพลายมันกระซิบแล้ว ไอ้เราก็อย่างดีเว้ยพี่เอ้ยช่วยไปดูหน่อย นะขอร้องจัดๆนะเพราะมันถ้ารวมๆเบิกหลายหมู่บ้านมันก็หลายตังค์อยู่นะ ถูกไหม เราดูหมู่บ้านหนึ่งมันก็ไม่กี่ตังค์เพราะยอดอะไรเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้ ก็ได้ นะ 2,800 หมู่บ้านหนึ่ง 2,800 10 หมู่บ้าน 28,000 เอาผู้ใหญ่มา ผู้ช่วยมาอบรมนิดหน่อยเบิก 28,000 มันก็แหมเอาเปรียบหลวงมากไปนะ เอาเปรียบหลวงก็อย่าให้มากเลยพอดีพอดี นะ หลวงอยู่ได้มั่งเราอยู่ได้มั่งก็ไปได้เนี่ยเอาไปด้วยกันหลายๆหมู่บ้านรวมกันก็ได้แต่มี ท่านก็ช่วยดูให้หน่อย นะแล้วก็ไป พูดถึงเรื่องการลงประชามติสุดท้ายการลงประชามติรัฐธรรมนูญเขาให้กกต.นะครับ กกต.เป็นผู้จัดการแต่ระบบการลงประชามติเนี่ยผมไม่หนีพวกเราใช้ระบบเหมือนสว เรื่องสวมันจะบัตรเลือกตั้งอะไรก็บัตรการอะไรก็กำหนดมาเรียบร้อยแล้วกกต.คงเรียกพวกเรามาอบรมอีกครั้ง คงไม่พ้นอำเภอนะครับมีช่องเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับประมาณสิงหามั้งนะจะได้ลงประชามติ คงไม่พ้นพวกเรานะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านนะ นะครับ ประเด็นรัฐธรรมนูญประเด็นร้อนๆหลายเรื่องนะครับก็มีสิทธิ์มีเสียงเรื่องอะไรมั่งก็ไปคุยกันนะครับให้พี่น้องชาวบ้านฟังนะครับอย่าเบิกมาโดยไม่ได้ทำอะไรเลยนะขอร้อง นะครับคืออะไรอ่ะมัน บางคนก็ หาว่าปลัดจังหวัดคนนี้แรงแต่เนื่องจากปลัดจังหวัดคนนี้มันอะไรนะ คือรู้อะนะเนื่องจากเราเป็นนายอำเภอนานนะ ดังนั้นมองไม่ต้องเยอะแค่สบตาเราก็รู้ว่ามันมาไม้ไหนแล้ว นะเพียงแต่เราจะพูดไม่พูดทำไม่ทำแค่นั้นเอง นะรู้อยู่มวยแต่ละค่ายรู้มือกันอยู่ นะครับ อ้าวต่อไปเรื่อง ของพวกเราที่ มีชีวิตอยู่2 คืน1 วัน 2 วัน 1 คืนนะจังหวัดสงขลานะครับก็ขอให้พวกเรามีชีวิตที่เป็นสุขนะแล้วก็ อย่างไรก็ตามก็อยากให้พวกเราได้ ตอนวิทยากรอบรมเนี่ยก็อยากให้อยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ พร้อมหน้าพร้อมตาก็คงมีอะไรที่จังหวัดนะครับ อย่าเกรงใจนะครับ มันก็พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นนะครับอยู่กัน นะครับ ผมก็พยายามบอกทีมจังหวัดแล้วบอกว่าวันข้างหน้าทีมจังหวัดมันก็ต้องไปอยู่อำเภอนะครับดังนั้นคิดอะไรที่จะไปสปอยอำเภอมากก็ระวังเวรกรรมจริงๆผมเจอแล้ว นะครับ มี พูดก็พูดเนี่ยมีพี่คนหนึ่งเป็นสมัยอยู่สุราษฎร์ธานีแกเป็นจ่าจังหวัดแกก็เที่ยวเพ่งเค้งอำเภออยู่เรื่อยนะ พอเดือนสองเดือนนี่พอแกเป็นนายอำเภอแกสอบนายอำเภอได้แกก็กลับไปเป็นนายอำเภอ พนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี สุดท้ายรายงานอำเภอพนมไม่ส่งมาถูกเตือนครั้งที่สอง แกถือวิทยุเตือนมาบนจังหวัดใครเกี้ยนวิทยุกู้บัว <laughs> บอกนั่นแหละกรรมผมไม่สนิทไม่เป็นไรกับจ่าผมบอกนั่นแหละพี่กรรมตามสนองพี่แล้วพอพี่อยู่จังหวัดพี่เห็นไปขู่อำเภอจังพอพี่ไปลงไปอำเภอพวกนู้นมันก็ขู่พี่บ้างว่ากรรมตามสนองแล้วพี่มันก็แกก็หัวเราะคิกคักคิกคักกันเองดีนะครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ารักกันไว้เถิดรู้รักสามัคคีขอบคุณมากนะไปเบรกได้แล้ว
ครับก็เบรกนะครับ15 นาทีนะครับแต่เพิ่งเข้ามาก็ช่วยตรงเวลาด้วยนะครับ